มีข่าวด่วนและเป็นข่าวดีก็ว่าได้นะครับสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หลังจากที่เราส่งเสียงเรียกร้อง มาโดยตลอดนะครับว่าทำไมถึงเป็นกลุ่มคนที่ได้รับการทอดทิ้งแม้ว่าครม.นั้นจะทำการลดการส่งเงินสมทบเหลือแค่เพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะล่าสุดคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไม่เสียแรงนะครับที่ผมเองก็ชื่นชมในการทำงาน มาโดยตลอดนะครับคุณสุชาติชมกลิ่นออกมาเปิดเผยข่าวดีนะครับว่าล่าสุดได้ไปขอคุยกับนายกรัฐมนตรีและนายกตอบรับ ตอบรับคำขอนะครับที่จะให้เยียวยากลุ่มประกันสังคม มาตรา สามสิบสาม ด้วยนะครับ โดยพูดถึงกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ทั้ง สิบเอ็ด ล้านคน อาจจะมีเงื่อนไขเช่นถ้าคนที่มี เงินในบัญชีเกิน ห้าแสน ก็อาจจะไม่ได้รับการช่วยเหลือในส่วนนี้ ส่วนจำนวนเงินนั้นจะเป็น สามพันห้าร้อย หรือจะเป็น สี่พัน บาทจะจ่าย หนึ่ง เดือนหรือจ่าย สอง เดือน อยู่ระหว่างการหารือ โดยหลังจากที่คุณสุชาติคุยกับนายกรัฐมนตรีแล้วเสร็จเนี่ยนะครับ ก็มีการเปิดทางเลยซึ่งถือว่าเป็นกระบวนการที่ได้ลุ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับ เพราะนายกให้ไปคุยต่อกับสภาพัฒน์ ที่ผ่านมาถ้าเป็นกรณีของรายละเอียดนายกจะให้ไปคุยกับสภาพัฒน์ คุณสุชาติบอกว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับสภาพัฒน์เรื่องของการใช้งบประมาณ ว่าจะใช้งบประมาณในส่วนไหนแต่เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นงบเงินกู้ ซึ่งจะถูกกันออกมาประมาณ สี่หมื่น ล้านบาท คำว่าประมาณ สี่หมื่น ล้านบาทเป็นตัวเลขที่อยู่บนพื้นฐานของความจริงไหมคำตอบคือใช่ เพราะคนประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ถ้านับทั้งหมดเนี่ยนะครับจะมีอยู่ด้วยกันเนี่ย สิบ เอ็ด ล้านคน สิบเอ็ด ล้านคนสมมุติจ่ายคนละ สี่พัน สมมุตินะครับก็จะตกเป็นเงิน สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท เห็นไหมครับก็เป็นที่มาของตัวเลข สี่หมื่น ล้านบาท หรือจะจ่าย สามพันห้าร้อย บาทแต่จะจ่ายเดือนเดียวหรือสองเดือน อันนี้เป็นรายละเอียดที่ยังไม่ได้สรุป แล้วจะจ่ายกันแบบไหนเมื่อไหร่เป็นรายละเอียดที่ยังไม่ได้สรุป ก็หวังใจเป็นอย่างมากนะครับว่าการที่คุณสุชาติออกมาให้สัมภาษณ์ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย มันต้องมีความเป็นไปได้สูงแล้วล่ะครับที่จะได้รับการช่วยเหลือ ผมฝากนิดนึงครับ คือ ถ้าไม่ได้ช่วยทุกคน ต้องยอมรับครับว่าคนมาตราสามสิบสามที่อยู่ในบริษัทขนาดใหญ่ มีรายได้เป็นเงินจำนวนหลายหมื่นบางคนเป็นแสนนะครับเงินเดือน มีรายได้หลายหมื่นบางคนเป็นแสน แล้วตนเองก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรยังรับเงินเดือนเต็มยังมีสวัสดิการเพียบพร้อม ผมว่าก็ควรที่จะ พิจารณาเอาไว้หรือเอาออกอันนี้ผมไม่รู้แต่มันจะทำให้คนที่ลำบากจริงๆเนี่ยเขามีโอกาสได้รับการเยียวยาที่สมน้ำสมเนื้อเหมือนกับกลุ่มเราชนะ เพราะถ้าเอาทั้งสิบเอ็ดล้านคน โดยมีงบอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ล้านบาท จะจ่ายได้แค่เดือนเดียว คุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหม คุณสุชาติพูดถึงงบไงแกพูดออกมาแล้วว่าน่าจะประมาณ สี่หมื่น ล้าน สี่หมื่น ล้านสมมติจ่าย คนละประมาณ สี่พัน สามพัน กว่า สี่พัน เนี่ยนะครับ จากงบจากจำนวนคนถ้าจ่ายทุกคน จะได้แค่เดือนเดียว แต่ถ้าตัดกลุ่มประกันสังคมมาตราสามสิบสามสมมติออกไปครึ่งหนึ่ง เหลือห้าล้านคน ห้าล้านคนที่ว่านี้ก็จะได้สองเดือน คุณผู้ชมนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รอฟังรายละเอียดแต่คำพูดของคุณสุชาติที่ออกมาขนาดนี้ ต้องใช้คำว่าเป็นข่าวดีนะครับ และการจับคนประกันสังคมเนี่ย มาตราสามสิบสาม ผมก็อยากฝากอีกนิดนึงว่าระวังนะครับไปจับเงินเงินอะไรเงินเก็บในบัญชีอ่ะมัน ฝากไว้นิดนึง พี่สุชาติครับ บางคนทำงานมาจนอายุห้าสิบอ่ะ อยู่ในระบบมาตราสามสิบสามเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะอะไรนะอาจจะ สองหมื่น สามหมื่น มีภาระต้องใช้จ่าย แต่เขาเก็บมาทั้งชีวิตอ่ะ คือเรื่องประเด็นเงินเก็บมันมีประเด็นนะ มันมีประเด็น บางคนเพิ่งทำงานในระบบมาตราสามสิบสามอาจจะทำสองปีสามปีหรือว่าสี่ปี เงินเก็บก็คงไม่เยอะ แต่คนที่เขาทำมาเป็นสิบยี่สิบปีเนี่ยถ้าเขาจะมีเงินเก็บสักห้าแสนเนี่ย เพื่อเอาไว้ใช้ในยามบั้นปลายของชีวิตเนี่ยอย่าไปนับสิ ผมโดยส่วนตัวผมว่าไม่ควรนับมันไม่แฟร์ครับ กับคนที่อายุสี่ห้าสิบ และเขาเหลือเวลาเหลืออายุการทำงานอีกไม่กี่ปี เขาก็ต้องเก็บเงินตรงนั้นไว้สิแล้วเขาเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิต ส่วนคนอายุน้อยๆเอาไปเทียบกับคนรุ่นนั้นได้ไหมไม่ได้ แต่เงื่อนไขกลับเอามาชนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าประเด็นของเงินเก็บอาจจะผิด ถ้าไม่พิจารณาเรื่องของอายุด้วย อย่าลืมนะครับคนวัยเกษียณ คนสมัยนี้ไม่รู้ว่าลูกหลานจะดูแลส่งเสียเลี้ยงดู มีความกตัญญูมากขนาดไหน พวกเขาก็ต้องป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนอย่าไปยุ่งกับเงินตรงนั้นอย่าเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาคิดเลยครับคนเกษียณอายุหกสิบเนี่ยคุณผู้ชม สมมติมีตังค์ในบัญชีสักหกแสนนะ คุณผู้ชมว่าพอไหม ถ้าไม่มีลูกหลานเลี้ยงดูดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากตรงนี้เอาไว้ด้วย สิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมเรียกร้องเป็นปากเป็นเสียงให้กับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามมาโดยตลอด ผมเข้าใจชีวิตของพวกเขาเพราะผมมีโอกาสสัมภาษณ์มีทีมข่าว ติดตามผู้ประกันตนมาโดยตลอด วันนี้เสียงของพวกเรา มันดังออกไป แม้ว่าจะยังไม่ได้ตามที่คนมาตราสามสิบสามหวังเอาไว้ทั้งหมด วันอังคารที่ผ่านมาลดส่งเงินสมทบ พอมาถึงวันนี้คุณสุชาติบอกว่ามีมีหวังแล้วเพราะนายกตอบรับ ให้ไปคุยเรื่องงบประมาณกับสภาพัฒน์ได้เลย มันเพิ่มมากขึ้นมันเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคิดจะทำขนาดนี้แล้วอย่าพยายามสร้างเงื่อนไขที่มัน ไม่ตรงกับ ข้อเท็จจริงโดยเฉพาะเรื่องของเงินเก็บ นะ ผมว่าสิบเอ็ดล้านคนในมาตราสามสิบสามเนี่ยบางส่วนก็รวย ผมมีเพื่อนอยู่ในกลุ่มมาตราสามสิบสามเยอะ มีทุกรูปแบบบางคนอยู่บริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะ อยู่บริษัทยักษ์ใหญ่เงินเดือนหลายหมื่น เงินเดือนหลายหมื่น ดีไม่ดีเป็นแสนแล้วมั้งป่านนี้ นะมีโบนัสแทบทุกปี สวัสดิกงสวัสดิการพร้อมยุคโควิดเขาได้รับผลกระทบไหมไม่มีเลย ยังได้รับเงินเดือนตามปกติ อาจจะมีบ้างแค่ work from home คนกลุ่มนี้ต่างหากที่ซึ่งคุยกับเขาได้ ผมว่าเขาเข้าใจ แต่ระวังถ้าไปตัดคนที่มีเงินบัญชีห้าแสนแต่เขาเก็บมาทั้งชีวิตการทำงานเนี่ยซึ่งเขาอาจจะเก็บเดือนละไม่กี่พันนะครับ แล้วเก็บมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีมันก็ควรมีแหละครับห้าแสนเนี่ยเพื่อเอาไว้ใช้ในยามบั้นปลายเพราะนั้นนี่ถือเป็นข่าวดีนะครับที่ผมเอามานำเรียนให้ได้รับทราบแล้วเดี๋ยวเรารอติดตามรายละเอียดเลยละกันแต่ที่แน่ๆตอนนี้กลุ่มมาตราสามสิบสามมีโอกาสได้รับการเยียวยาไม่น้อยหน้ากลุ่มอื่นค่อนข้างสูงนะครับ